ตัวรอบข้อเท้าเขาเนี่ยนี่คือผ้าเนื้อเดียวกับ เก้าศูนย์หกศูนย์ นะครับแทบจะทะลุมาหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยคือมันโปร่งโล่งด้วยยางที่มีเนี่ยมันเกาะดีจริงนะครับก็คือไม่มีจังหวะแบบลื่นอย่างเงี้ยนะไม่มี สวัสดีครับ หนึ่งจาก New Balance Lover by เอ็น บี ทู Hand นะครับวันนี้เรามาทำความรู้จักกับรองเท้ารุ่นนี้ครับ New Balance UA เก้าร้อย นะครับเป็นรหัส อี เอ็น หนึ่ง นะครับเป็นรองเท้าเดิน น่าจะเป็นรองเท้าเดินรุ่นแรกที่มาขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับเพราะว่า เท่าที่ตามมาเนี่ยก็จะมีเฉพาะแค่เป็นรองเท้าลำลองแล้วก็เป็นรองเท้าวิ่งไปเลยนะครับอันนี้เขียนชัดเจนมาก่อนที่จะไปดูที่ตัวรองเท้าผมพามาดูกล่องก่อน นี่นะครับกล่องสีแดงเพราะฉะนั้นชัดเจนว่าเป็นรองเท้ากีฬาเขียนชัดเจนนะครับ UA เก้าร้อย อี เอ็น หนึ่ง Walking March รองเท้าเดินตั้งแต่กำเนิดนะครับราคาป้ายอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทโดยประมาณ สามพันสองร้อย สามพันสี่ร้อย นะครับก็คือ เอ่อ อยู่ที่แผนกเซ็นทรัลนะครับแผนก New Balance ที่เซ็นทรัลนะครับก็ รู้สึกออนไลน์ไม่มีแล้วก็ที่ช็อปไม่มีนะครับจะมีเฉพาะที่ตัว ที่ แผนกรองเท้านะครับเอาละมาลุยกันเลยนะครับคู่นี้น่าสนใจยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับเบาโดยในในเอ่อเป็น Dynasoft นะครับนี่นะครับ นี่เป็นโฟมต้องบอกว่าเป็นโฟมที่มีระดับ ความ อะไรล่ะมีเทคโนโลยีที่สูงกว่า อี วี เอ ปกติขึ้นมาหนึ่งระดับนะครับถ้าของ New Balance เนี่ยในสายรองเท้าฝั่งรองเท้ากีฬานะครับที่มีขายในร้านทางการของไทยนะก็จะเป็น อี วี เอ ปกติ นะครับก็จะเป็นโฟม อี วี เอ ธรรมดาเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ ราวๆ สองพัน ปลายๆนะครับ ก็จะเป็นรุ่น สี่สองศูนย์ สี่สามศูนย์ อ่าประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นมาตัวนี้ครับ Dynasoft ก็จะมีความเด้งมากขึ้นนะครับนุ่มและเด้งมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่เท่ากับตัวของ อ่า Fuel Cell Fuel Cell นะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็น Fuel Cell แล้วก็เป็น Fresh Foam แต่ว่า Fuel Cell กับ Fresh Foam เนี่ยตัวนี้ก็จะแล้วแต่ว่าไปผสมผสานกับตัวเทคโนโลยีอื่นๆมากน้อยต่างกันก็แล้วแต่เรทราคานะครับก็จะขยับไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นตัว Dynasoft เนี่ยมันจะถูกวางในรองเท้าระดับกลางลงมาล่างนะครับ นี้ตัวเนี้ยน่าสนใจตรงที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นรองเท้าเดิน เกิดมาเพื่อเดินเลยนะครับของ New Balance ที่เข้ามาในไทยนะครับ ยู เอ เก้าร้อย ตัวเนี้ย มันมีทรงเหมือน Dynasoft ตัวอื่นถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีรหัส สมัย ประมาณปีสองปีที่แล้วนะครับ ปีกว่าๆเนี่ยแหละครับ ก็จะเป็น ดิฟเดฟอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน เพราะดูแล้วมัน มันไม่ค่อยน่าสนใจ ตัวนี้อย่างที่สอง ด้วยโฟมของ Dynasoft นะครับ มันเบาครับ เบามาก อ่า ผมจะชั่งให้ดู นะ อันนี้ศูนย์นะ ศูนย์นะ มองเห็นเนาะ อ่า ข้างหนึ่งไซส์ สิบจุดห้า อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ อ่า ไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับ ประมาณ สองร้อยเก้าสิบสี่ กรัม ถามว่าเบาขนาดเป็น super shoe ไหม คง คงไม่ใช่นะครับ เพราะราคามันประมาณ สามพัน นิดๆเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือรองเท้าระดับเริ่มต้นนี่แหละนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นโฟมที่มีระดับขึ้นมาอีก จากโฟม อี วี เอ ปกตินะครับ มัน ทำให้ตัวเขาเนี่ย เด้งเบาและเด้งแต่ไม่เท่ากับ FuelCell นะ ก็ตามราคานะ นะครับ เบาและเด้งมีความนุ่มพอประมาณนะครับ รุ่นนี้ น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ครับ เอ่อ เนี่ยครับ เป็น Endurance นะครับ ซึ่งรองเท้าตัวระดับกลางลงล่างเนี่ย จะไม่ค่อยใช้ยางที่เป็น outsole เป็น Endurance นะครับ แล้วก็มีตัว N Grip เนี่ยครับ ตัวเนี้ยนะ เนี่ย เอาไว้เดิน นะครับ เขาออกแบบสำหรับเวลาเดิน เวลาวิ่งเนี่ย ให้มันเกาะมากขึ้นนะครับ โดยปกติระดับกลางลงล่างก็จะใช้ outsole แบบปกติแบบยางที่จะแข็งกว่านี้หน่อย แต่ตัว Endurance เนี่ยเขาจะเป็นยางที่มีความหนึบ นะครับ หนึบและนุ่มมากกว่ายางปกติ อ่า อย่างที่สองแล้วนะ อย่างที่สาม ตัวที่น่าสนใจของเขาคือตรงนี้เลยครับ ตัวรอบข้อเท้าเขาเนี่ย นี่คือผ้าเนื้อเดียวกับ เก้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่ เป็นผ้าเนื้อเดียวกันเลยครับ นี่ ผ้า รอบข้อเท้า นี่คือ หกพัน กว่า อันนี้ สามพัน นิดๆ แต่คุณได้ผ้าที่เป็นบุด้านในเนื้อเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นความนุ่มแน่นอนมันมาเลย นะครับ มันก็เลยมีความนุ่มขึ้นมาเลย น่าสนใจมากขึ้น ถัดมา มาดูตรงนี้นะครับ ความน่าสนใจของเขาอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่เขาเป็นรองเท้าออกมาเพื่อเดิน หน้าเท้าเขาเนี่ยทำได้ดีมาก แทบจะทะลุมาหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยคือมันโปร่งโล่งสบายว่า ห้าสามศูนย์ โปร่งแล้วนะ เจอเจ้านี่เข้าไปนี่คือการันตีได้ว่าใส่แล้วเย็น แล้วก็หน้าผ้าเขาเป็นเป็นเมชนะครับ เป็นผ้าตะข่าย ที่มีความนุ่มพอประมาณ คือดีกว่าตัวรุ่นที่เป็น สี่สองศูนย์ ห้าสองศูนย์ ที่เป็นตัวโฟม อี วี เอ ปกติขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แต่ราคาไม่กระโดด นี่คือความคุ้มค่านะครับ ถ้ามองแบบนี้เหมือน สี่สองศูนย์ เลยนะครับ เอาละไหนๆมาถึงเรื่องตัว upper แล้วไปเลยนะครับ ข้างบนเนี่ยเขาประกอบไปด้วยตัวรอบอ่าอันนี้พูดไปแล้วเนาะนุ่มมากเป็นผ้าผ้าฝ้ายเนื้อดีเลยดีเลยแหละนะครับ ไม่ได้มีความหนามากก็เพื่อให้เป็น รองเท้าที่ออกรองเท้ากีฬานะครับ ตามจุดที่เขาวางเนาะลิ้น ลิ้นบางตามลักษณะรองเท้ากีฬา แต่ ผ้าเนี่ยที่เขาบุเนี่ยมันบุเป็นรองเท้าลำลองก็คือเป็นเนื้อเดียวกัน นุ่มนุ่มเลยนะครับ แต่บาง เออแปลกดีไหมนะมันไม่ใช่บุแบบผ้าตะข่ายที่เป็นรองเท้ากีฬานะครับ มันบุผ้าฝ้าย นุ่มมาก แล้วก็มาที่ที่ข้างหน้านะ มาที่ข้างหน้าก็ New Balance UA เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ มาที่ตัว ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะครับ เป็นหนังกลับ บางรหัสเนี่ยก็จะเป็นหนังกลับมีหลายสีนะอ่าลองไปดูนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นหนังกลับแบบ แบบขนสั้นนะครับ คุณภาพก็ประมาณ ห้าเจ็ดสี่ นะ ตัวหนังเนี่ย แล้วก็มีวัสดุที่เป็น วัสดุสังเคราะห์ที่แห้งง่ายนะครับ อันนี้บอกเลยว่าโดนน้ำแล้วไหลออกเลย ตัวนี้สะท้อนแสงด้วยนะอ่า ตัวนี้สะท้อนแสงด้วย ตัวเอ็นสะท้อนแสงได้ดีมาก แล้วก็มีวัสดุสังเคราะห์นะครับ เป็นหนังทำลายเหมือนหนัง มาถึงตรงนี้ด้านหน้า toe box นะครับ ก็เป็น ตัววัสดุสังเคราะห์ที่เพื่อให้รองเท้าเข้าทรงนะครับ แล้วก็แห้ง บางแต่แข็งแรงนะครับ ก็ยาวมา นี่มาถึงด้านในก็จะเป็นเหมือนกัน ทำทรงด้านข้างเนี่ยเหมือนสองสี่เจ็ดเลย นี่ด้านข้างแบบนี้เหมือนสองสี่เจ็ดเลยขึ้นมาเป็นแถบอย่างนี้ ด้านหลังก็มีที่ดึงนะครับ ไม่มีอะไร ส่วน midsole มีความหนาพอประมาณนะครับ ไม่ได้บอกว่า drop เท่าไหร่นะ แต่เท่าที่มองเนี่ยน่าจะสักหกหรือแปดนะครับหกหรือแปดมิล ก็คือเน้นเน้นมาที่ตรงส้นนี่แหละว่าหนาหน่อยเพราะใช้เดินนะครับ outsole พูดไปแล้วนะครับ เป็น Endurance แล้วก็ End Grip ดูทรงรองเท้าเนี่ย มันมีความ rolling ดีเลยแหละนะครับ แต่เป็นรองเท้าเดินนะ ต้องบอกรองเท้าเดิน ผมไม่ได้ลองลองวิ่งนะมาดู insole insole เขาเป็นโฟมแบบ ห้าเจ็ดสี่ ปกติ ครับ มาดูที่ป้ายกัน ใช้อันนี้นะครับนี่ ไฟ ยู วี เห็น ชัดเจนมีสะท้อนนะครับนี่ตัว เอ็น บี ผลิตที่ไหนเอ่ย ผลิตที่ เวียดนามนี่ เดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสามก็เกือบเกือบ ปีเนาะเกือบเกือบปีละ คือจริงๆมันเข้ามาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว นะครับ เป็น สอง อี ด้วยนะอ่าลืมบอกให้สบายเอาละ feeling เป็นยังไงบ้างแน่นอนเขาบอกว่าเป็นรองเท้าเดินผมได้ลองเดินเรียบร้อยแล้วครับก็คือให้อารมณ์ที่ ต้องบอกว่าใส่ช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่าแข็งต้องพูดอย่างนี้นะต้องใส่ให้พ้นสัก สามสี่ กิโลแบบเดินต่อเนื่องอ่ะเขาบอกเป็น walking march นะครับก็คือเดินแบบสม่ำเสมอใช้เดินออกกำลังกายเลยแหละนะครับเดินแบบออกกำลังกายเลยเนี่ยพอผ่านสี่กิโลไปแล้วเนี่ยเออมันเริ่มเข้าที่นะครับหมายถึงตัวโฟมตัวมิดโซเริ่มตัวยางเนี่ยเริ่มเข้าที่ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่เดินสนุกนะครับเวลาเดินเนี่ยจังหวะรองเท้าเดินการเดินเนี่ยมันไม่ใช่ต้องมาลงหน้าเท้าเยอะเพราะฉะนั้นมันจะลงที่ส้นเท้าเป็นส่วนใหญ่เนาะมันก็จะโรลลิ่งไปอย่างนี้เลยครับแล้วก็ด้วยยางที่มีเนี่ยมันเกาะดีจริงนะครับก็คือไม่มีจังหวะแบบลื่นอย่างเงี้ยนะไม่มี อ่า เดิน กำลังดีคือประมาณเพจสิบนะครับเพจสิบก็คือ เดินแบบเร็วอ่ะคือเดินเร็วอันนี้ดีนะครับตลอดเวลาที่เดินประมาณ สามสี่ กิโลต่อเนื่องเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนเท้าไม่ได้รู้สึกว่าร้อนนะครับ แม้ช่วงข้อเท้าเนี่ยจะเป็นเป็นผ้าแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อน รู้สึกอกกระชับดีเชือก ไม่เลื่อนนะครับมัดแค่ไหนดึงแค่ไหนก็อยู่แค่นั้นเลยนะครับ แต่ส่วน ด้านหน้า toe box อันนี้ต้องบอกว่าสบายดีนะครับใส่ถุงเท้า เข้าไปก็เย็นสบายดีนะครับไม่ได้มีความอับชื้นแต่อย่างใด ก็ต้องถือว่าในระดับราคาที่ สามพัน กว่าเนี่ยที่เป็นรองเท้าออกแบบมาเพื่อเดินอย่างเดียวเนี่ย ถือว่าทำได้ดีทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับน่าพอใจจุดที่เป็นข้อสังเกตคงจะต้องเป็นตรงหงอนๆเนี่ยครับด้านท้ายเนี่ยถ้าเดินเร็วเนี่ยมันอาจจะกระแทกตรงเอ็นร้อยหวายด้านหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้รุ่นนี้เขาออกแบบมาให้เดินเร็วแต่ในเดินแบบ เร็วกว่าปกติเล็กน้อยนะครับคือเดินไม่ได้ไม่ได้แบบยกเท้าสูงมากขนาดที่ว่าต้องไปชนข้อเท้านะครับนั้นรอบรอบข้อเท้าเนี่ยรัดได้ดีนะดีเลยนะครับแล้วก็ ข้อสังเกตจุดถัดไปก็คือ ตัวหน้าเท้า toe box อันนี้ผมเลือกมา สิบจุดห้า ตัวปกติผมจะใส่ สิบ ยู เอส นะครับ แม้จะเป็น สอง อี นะ ผมพอเป็นรองเท้าเดินเนี่ยก็แนะนำว่าให้บวกอย่างน้อยครึ่งไซส์ ถ้าถ้าเราเน้นว่าเอามาออกกำลังกายนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะเป็นคู่นี้คู่เดียวมั้งครับ คือตรงด้านด้านข้างของนิ้วเท้าด้านในตรงตรงนิ้วโป้งอะนะครับ ข้างขวาอาจจะเป็นที่เท้าผมนะครับ ข้างซ้ายไม่เป็น เป็นที่ข้างขวา ก็คือตรงเนี้ยนะครับ มันชน แต่ช่วงหลังเนี่ยพอเดินพ้น ห้า กิโลนะครับ เดินรวมๆแล้วประมาณ ห้า กิโล ตรงนี้ก็พอมันยืดแล้วก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ ช่วงแรกช่วงช่วงแรกของการใช้งานพอมันยังไม่เข้ารูปนะครับ สองข้างนี้อาจจะรู้สึกตึงๆ แต่พอ ใช้เดินไปละ มันเริ่มขยับนะครับ มันยืดก็โอเคละ หายละนะครับ ใช้ได้ละ แล้วก็ตรงไหนอีก แนะนำอย่างนี้นะครับ ถ้าเราตั้งใจเอามาเพื่อใช้เดินจริงๆเนี่ย แน่นอนว่ามันทำงานได้ดีมากๆเลยแหละ น่าพอใจเลยนะครับ แล้วก็ แนะนำให้บวกครึ่งไซส์นะครับ แม้มันจะเป็นหน้าหน้าเท้ากว้างอยู่แล้วนะ ก็แนะนำให้ครึ่งไซส์ เพราะจังหวะการเดินเร็วเนี่ยก็ ตรงตรงช่วงที่ลงหน้าเท้าเนี่ยก็อาจจะมีการยืดด้านข้าง พอสมควรนะครับ เพื่อให้ไม่ไม่รู้สึกแน่นเกินไป สรุปคู่นี้คุ้มไหมกับ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็ต้องบอกว่า เอ่อถ้าเรา ตั้งใจเอามาเพื่อเดินจริงๆ บอกเลยว่าว่าคุ้มนะครับ ใช้คุ้มแน่นอน เพราะว่าตัวยาง midsole ไอ้ยาง Endurance เนี่ยทนและนิ่มนะครับ ใช้ได้นานแน่นอนนะครับ แล้วก็มันดูแลรักษาง่ายอ่ะบอกเลยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย โดนน้ำเดี๋ยวแป๊บเดียวก็แห้ง ระบายอากาศได้ดี ก็ ไม่รู้ว่าจะติอะไรครับนะ เรื่องเดียวก็คงจะบอกว่ามันอาจจะเสียห้าอาอาจจะหาซื้อยากหน่อย เพราะว่ามันขายแค่ที่ในแผนกนะครับ โอเค ก็คงประมาณนี้สำหรับ New Balance UA เก้าร้อย ก็ลองไปหาดูนะครับ ลองไปใช้ แล้วมันก็ ผมเชื่อว่ามันทำให้เราออกกำลังกายสนุกขึ้นนะครับ โอเค สวัสดีครับผม